สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันวีราพรชมเชยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ที่ช่องทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะพาทุกท่านไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า การปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงธรรมนั้น เราจะเร่งรีบ เร่งร้อนไม่ได้ เหมือนต้นไม้ เหมือนร่างกายของเรา มันจะค่อยๆเจริญเติบโตไปตามลำดับทางจิตใจเมื่อเราทำสมาธิทุกวัน ปฏิบัติธรรมทุกวัน ฝึกใจหยุดใจนิ่ง ให้มีชั่วโมงหยุด ชั่วโมงนิ่ง ชั่วโมงกลางให้มากๆ เหมือนนักบินมีชั่วโมงบินอย่างนั้น เมื่อเราปฏิบัติธรรมทุกวัน สมาธิจะค่อยๆถูกสะสมไปทีละเล็กทีละน้อย ใจของเราที่หยาบก็จะค่อยๆถูกขัดเกลาให้ละเอียดไปทีละเล็กทีละน้อย สิ่งที่เป็นมลทินของใจที่ไม่บริสุทธิ์ก็จะถูกขัดเกลาไปทีละเล็กทีละน้อยเช่นเดียวกัน ในที่สุดใจก็จะบริสุทธิ์ขึ้น ละเอียดขึ้น แล้วสักวันหนึ่งเราจะสมหวัง วัดพระธรรมกายจัดพิธีถวายสังฆทาน แด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด ปีที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ พร้อมทั้งพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ ปีที่ สิบแปด ครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด และทำบุญอุทิศส่วนกุศล แด่ผู้วายชน ในเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ สำหรับงานบุญครั้งนี้ได้จัดขึ้นณวัดบุญญาราม วัดโคกงู อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระโสภณคุณาทาน เจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส เป็นประธานสงฆ์ จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นเป็นพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ปีที่สิบแปด
หลวงพ่อธัมมชโย เรื่องความสำคัญ ของกองทุนหนุนแรง
ครั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด โดยทางคณะคุณครูได้เข้ารับมอบกองทุนจากผู้แทนคณะสงฆ์ได้แก่ พระเดชพระคุณ พระโสภณคุณาทาน เจ้าคณะจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย สำหรับกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ที่มอบให้กับครูใต้นั้น ก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและเป็นแรงใจให้กับคุณครูผู้หยัดสู้ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้
ทางวิชาชีพ
ทั้งนี้ตัวแทนครูในภาคใต้ได้กล่าวเปิดใจกล่าวขอบคุณหลวงพ่อธรรมชโย
ที่จะมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาของเด็กในพื้นที่ ให้ทุกคนได้มีวิชาความรู้
วัดพระธรรมกาย รวมถึงผู้มีบุญ
ครูยังทำหน้าที่และมุ่งมั่น
และกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้ช่วยเหลือเป็นกำลังใจ
ที่จะทำหน้าที่ของครูต่อไป
ใจ
ให้กับคุณครูตลอดมา
ช่วยครูใต้
และในการนี้พระภาวนาธรรมวิเทศ
ที่เกิดจากประเทศและต่างประเทศทั่วโลก
ได้กล่าวเปิดใจถึงพุทธบุตรและคุณครูในพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ระลึกถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
และได้กล่าวขอบคุณทหารตำรวจที่ได้ให้ความดูแลรักษาความปลอดภัยในการจัดงานทุกๆครั้งที่ผ่านมา
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยหลายๆท่าน หลายท่านก็ ส่วนใหญ่แล้วก็เสียไปแล้วทั้งหมด แล้วก็มีหลายท่าน
ทั้งนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชนจากเหตุการณ์ความไม่สงบ
ผ่านไป มี ท่าน
ซึ่งมีทั้งทหาร ตำรวจ พระสงฆ์ คุณครู และประชาชนผู้บริสุทธิ์
ทุกสิ่ง
โดยได้รับเกียรติจากคุณกฤษดาสุขสบาย
ไม่ว่าจะเป็น
นายอำเภอตากใบประธานฆราวาส
เราก็มาสมมุตินะว่า
จุดธูปเทียนหน้ารูปผู้วายชนจากนั้นทุกท่านได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม
สัมมา
เพื่อกลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ทั้งนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดมาติกาส่วนผู้แทนคณะครูคณะเจ้าภาพและแขกผู้มีเกียรติก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล
เรียนเชิญคณะเจ้าภาพ ในการนี้เรียนเชิญครับ และเรียนเชิญทุกท่านรับ
ในส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุลค่ะ หลังจากนั้นได้ประกอบพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด ในพื้นที่สี่
สปาริวา
จังหวัดชายแดนภาคใต้
เครื่องไทยธรรม
ปีที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่โดยมีกัลยาณมิตรบุญชัยเบญจรงคกุล
มีปัจจัยสี่เป็นต้น
นำกล่าว
พร้อมด้วยบริวาร
ก่อนถวายจตุปัจจัยไทยธรรม
ขอน้อมถวาย
และนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม
ภัตตา
ผ่านทางระบบออนไลน์
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นันทากาเลียน
ความสงบ
และกัลยาณมิตรบรรณสรทองนุ่นเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
ทำหน้าที่เป็นรั้วของชาติที่สำคัญ โดยเฉพาะ อย่างที่พระเดชพระคุณพระพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพในโต๊ะแถวที่หนึ่งนะครับ
ส่วนกัลยาณมิตรธนาพรพรสุขสว่าง
น้อมถวายสังฆทานอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ
เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต
สา
ผ่านทางระบบออนไลน์
ธ
และในโอกาสนี้พระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายในนามผู้แทนวัดพระธรรมกายก็ได้มอบป้ายเครื่องอุปโภคบริโภค
ุ สาธุชนในพื้นที่รอความพร้อมสักครู่หนึ่งนะครับช่วงนี้หลับตารุสาธุ สาธ
ให้กับผู้แทนทหารตำรวจ
ุ และในช่วงนี้สำหรับพี่ๆประธาน
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ในการทำหน้าที่ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากนั้นผู้แทนวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติได้น้อมนำเครื่องไทยธรรม ถวายแด่ตัวแทนคณะสงฆ์ พร้อมกันนี้คุณครูและพุทธศาสนิกชนก็ได้ร่วมกันน้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัดค่ะ ซึ่งพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น นับเป็นประโยชน์และเกิดผลดีตามมา นั่นก็คือทำให้คณะสงฆ์ในพื้นที่ต่างมีกำลังใจและพร้อมที่จะหยัดสู้เพื่อรักษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นบทบาทหน้าที่สำคัญของเหล่าพุทธบริษัทสี่ที่จะต้องทำหน้าที่ปกป้องรักษาพระพุทธศาสนาไปพร้อมๆกันต่อไปจนกว่าเหตุการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติค่ะ นายอำเภอคลองหลวงร่วมกับภาคีมอบเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่ตำบลคลองสามจังหวัดปทุมธานีค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง พร้อมด้วยนางทุเรียนปุ่นพิทักษ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสาม กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนเสียหาย จำนวนสองหลังคาเรือน บริเวณหมู่ที่หนึ่ง ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีเพื่อให้ความช่วยเหลือและประสานความร่วมมือในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนผู้ประสบอัคคีภัย ในการนี้พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้มอบหมายให้พระมหานพพร ปุญญชโย ปริญญาธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยนายองค์อาจนธรรมนิธา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรคลองหลวง ร่วมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ส่งแรงใจให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นด้วยค่ะ สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง เป็นประธานมอบพระบัญชา สมเด็จพระสังฆราช แก่เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลางค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง เป็นประธานมอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แก่เจ้าคณะพระสังฆาธิการในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลาง ณ พระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร ในการนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ได้ให้โอวาทในพิธีดังกล่าว โดยมีใจความส่วนหนึ่งว่า ขอให้ทุกรูปจงภูมิใจที่ได้รับความไว้วางใจที่ได้รับภาระธุระในตำแหน่งหน้าที่นี้ การบริหารการคณะสงฆ์ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้นั้น เจ้าคณะผู้ปกครองจำต้องยึดถือพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่ตราขึ้นไว้ใช้บังคับ และต้องอนุวัตตามจารีตของบ้านเมือง อันไม่ขัดต่อพระธรรมวินัยและกฎหมายฝ่ายอาณาจักรด้วย ในการประกอบพิธีครั้งนี้มีพระสังฆาธิการในเขตปกครองคณะสงฆ์หนกลางจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสาม รูป เข้ารับพระบัญชา สมเด็จพระสังฆราช ในตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคจำนวน สอง รูป ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดจำนวน สอง รูป ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอจำนวน หนึ่ง รูป ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลจำนวน หนึ่ง รูป ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดจำนวน หนึ่ง รูป และผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงจำนวน สามสิบหก รูปค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้ BoonNews มีภาพบรรยากาศการลงพื้นที่ชวนบวชสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดลพบุรีและจังหวัดอำนาจเจริญ ซึ่งทางทีมงานได้ลงพื้นที่ตามหมู่บ้านและโรงเรียนต่างๆ เพื่อนำข่าวโครงการดีๆ ไปประชาสัมพันธ์ให้น้องๆได้รับทราบกัน เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมๆกันค่ะ พระอาจารย์จากธุดงคสถานพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ได้ลงพื้นที่ชวนบวชโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนบ้านหนองโพ โรงเรียนหนองนา โรงเรียนซอย สิบเจ็ด สายสอง ซ้าย โรงเรียนงามมีศรี และโรงเรียนซอย ยี่สิบหก สายสี่ ซ้าย โดยพระอาจารย์ได้ประชาสัมพันธ์โครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย รวมทั้งกิจกรรมที่น้องๆจะได้ทำระหว่างเข้าร่วมโครงการ ซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนจะได้ฝึกฝนตนเองทั้งทางภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติตามหลักพุทธวิธี โดยบทฝึกดังกล่าวได้รับการตอบรับจากหลายฝ่ายว่าสามารถขัดเกลานิสัยให้ดีขึ้นได้จริง และจากการลงพื้นที่ของคณะพระอาจารย์และทีมงานชวนบวชก็ได้รับการสนับสนุนจากทุกโรงเรียนเป็นอย่างดี เพราะเล็งเห็นว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวน้องๆ ทั้งทางด้านการเรียนและการฝึกฝนอบรมตนเองค่ะ สำหรับบรรยากาศการทำหน้าที่ชวนบวชสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของทางทีมงานชวนบวชจังหวัดอำนาจเจริญ ที่ได้ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์โครงการบรรพชาตามหมู่บ้านต่างๆ ในจังหวัดอำนาจเจริญ แบบถึงตัวถึงใจถึงเป้า เคาะประตูบ้านกันเลยทีเดียว ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากน้องๆเยาวชน และผู้ปกครองเป็นอย่างดียิ่ง โดยผู้ปกครองหลายท่านได้เห็นความสำคัญในการบวชครั้งนี้ และอยากให้เด็กๆได้รับความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา จึงอยากให้บุตรหลานได้มาบวชในโครงการนี้ เพื่อให้ลูกได้มีบุญติดตัว และได้เรียนรู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้อนุญาตให้บุตรหลานได้มาบวชในครั้งนี้ เพื่อที่จะได้จบโครงการไปแล้ว จะได้นำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะกับการเรียน ซึ่งการทำหน้าที่ของทีมงานชวนบวชในครั้งนี้ ทุกคนต่างมีหัวใจพระโพธิสัตว์ ได้ลงพื้นที่กันทุกวันอย่างเต็มที่ เต็มกำลัง เพื่อเป้าหมายเป็นหลัก อุปสรรคไม่มี ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ทีมงานได้ลงทำหน้าที่กันอย่างเสียสละเวลา โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อสร้างอายุพระพุทธศาสนาให้สืบทอดได้ยาวนานที่สุดค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ วัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ได้จัดงานบุญเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ สำหรับพิธีกรรมงานบุญในภาคเช้า คณะสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรดอกเตอร์ประสิทธิ์ชัย และกัลยาณมิตรสุดคนึง อักษรนิต นำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมใจกันน้อมถวายภัตตาหารข้าวหวาน แด่คณะพระภิกษุสงฆ์ช่วงบ่ายเป็นพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศบุญให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และพิธีถวายกองบุญโคมาฆประทีป โดยมีกัลยาณมิตรนงเยาว์บอย และกัลยาณมิตรบัวหลวง คชศิลา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรพัฒมนบาสเกต เป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้บรรยายธรรมเนื่องในวันมาฆบูชาช่วงเย็นสาธุชนได้ร่วมการสวดธรรมจักรและปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายโคมประทีป อธิษฐานจิต และแผ่เมตตา ตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย พร้อมกันนี้สาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันจุดโคมมาฆประทีป และเวียนประทักษิณ ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญทุกคนต่างปลื้มปิติ ยิ้มแย้มและแจ่มใสในการสั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ให้การต้อนรับคณะพระภิกษุ ภิกษุณี และพุทธศาสนิกชนชาวเวียดนาม จำนวนกว่า สี่ร้อย คน ที่มาทำบุญทอดผ้าป่า เนื่องในเทศกาลตรุษจีน ณ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียค่ะ พระทินเวียนลี เจ้าอาวาสวัดเดี่ยวแฟบ พร้อมด้วยคณะพระภิกษุ ภิกษุณี และพุทธศาสนิกชนชาวเวียดนาม จำนวนกว่า สี่ร้อย ท่าน ได้เดินทางมาทำบุญทอดผ้าป่า เนื่องในเทศกาลตรุษจีน ณ วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย เมืองอาซูซา ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยพระนิโคลัส ธานิสโร ผู้แทนคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียได้กล่าวต้อนรับในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ จากนั้นพระทินเวียลี เจ้าอาวาสวัดเดี่ยวแฟบ ได้นำสาธุชนกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้ร่วมกันถวายผ้าป่า และจตุปัจจัยไทยธรรม ส่วนในช่วงท้าย พระครูโสธิธรรมวิเทศ ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และกล่าวขอบคุณคณะสงฆ์ทุกรูป และสาธุชนที่มาร่วมงานบุญทอดผ้าป่าในครั้งนี้ โดยบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความประทับใจ ทั้งผู้ให้และผู้รับ ซึ่งเป็นครั้งแรกของวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ที่มีคณะพระภิกษุสงฆ์ภิกษุณี และพุทธศาสนิกชนชาวเวียดนาม มาทำบุญเป็นจำนวนมากกว่า สี่ร้อย ท่าน นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของคณะสงฆ์ไทย และคณะสงฆ์เวียดนาม ที่มีความสัมพันธ์อันดีแก่กัน และจะก่อให้เกิดความร่วมมือกัน ระหว่างชาวพุทธในประเทศสหรัฐอเมริกาต่อไปค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายคิลานเภสัชค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีประธานบุญพิธีคือ ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ ครอบครัวเนตรไทย และกัลยาณมิตรทองใสพาราส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันพิมพ์สายสมร และครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรริชาร์ดไคเซอร์ พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำคิลานเภสัชถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ นอกจากนี้ยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาวิโรจน์ ญาณวิโรจโน ปริญญาธรรมเก้าประโยค เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ซึ่งงานบุญในวันนี้ สาธุชนทุกท่านได้ทำความดีอย่างถึงพร้อมทั้งทาน ศีล ภาวนา ทำให้ทุกท่านต่างก็รู้สึกปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ วัดพระธรรมกายปาล์มบีช ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดโครงการ Mindful Relaxation และได้จัดงาน Palm Beach Candlelight เนื่องในเทศกาลวันวาเลนไทน์ค่ะ โดยเมื่อท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว ก็ได้ประกอบพิธีจุดเทียนแห่งสันติภาพเพื่อเปิดงาน นำโดยพระมหาสิริกรชัย กิติเมโท เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายปาล์มบีช จากนั้นพระอาจารย์วันเฉลิม สมะวังโส พระอาจารย์สอนสมาธิโครงการ Mindful Relaxation ได้นำผู้มาร่วมงานทุกท่านนั่งสมาธิและแผ่เมตตา ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีจุดเทียนสันติภาพ ซึ่งผู้เข้าร่วมงานทุกท่านได้ช่วยกันจุดเทียนสันติภาพร่วมกันอย่างมีความสุข โดยพระอาจารย์ได้ให้ความหมายของการจุดเทียนสันติภาพ เนื่องในวันวาเลนไทน์ในครั้งนี้ว่า เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการเริ่มต้นสิ่งที่ดีให้กับชีวิต และคนที่เรารัก ตลอดจนการได้มานั่งสมาธิ เพื่อทำให้ใจของเราให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ก็เพื่อที่จะทำให้เราพร้อมที่จะเปิดใจรักคนทั้งโลกอย่างบริสุทธิ์ ด้วยความรักที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตา ทั้งต้องเริ่มต้นจากการรักตัวเราเองก่อน และแผ่ขยายไปสู่การรักคนอื่น หรือคนทั้งโลกที่ล้วนแล้วแต่เคยเป็นพี่น้องกันมาทั้งสิ้น อย่างนี้จึงถือว่าเป็นความรักที่แท้จริง ซึ่งบรรยากาศโดยรวมภายในงานเป็นไปอย่างราบรื่นและดูอบอุ่น จากนั้นพระอาจารย์ได้นำอธิษฐานจิตและแจ้งกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนชาวท้องถิ่นทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกันที่วัดค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ BoonNews ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั้งในและต่างประเทศมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ ว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดขอนแก่น อันดับที่สอง จังหวัดหนองคาย อันดับที่สาม จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่สี่ จังหวัดยโสธร อันดับที่ห้า จังหวัดปทุมธานี อันดับที่หก จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่เจ็ด จังหวัดลำปาง อันดับที่แปด จังหวัดสุรินทร์ อันดับที่เก้า จังหวัดอุบลราชธานี และอันดับที่สิบ จังหวัดเลยค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในต่างประเทศ อันดับที่หนึ่ง วัดพระธรรมกายฟลอริดา อันดับที่สอง วัดพระธรรมกายนิวซีแลนด์ อันดับที่สาม วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย อันดับที่สี่ วัดภาวนาปีนัง อันดับที่ห้า วัดพระธรรมกายดีซี อันดับที่หก วัดภาวนานางาโน อันดับที่เจ็ด วัดพระธรรมกายบริสเบน อันดับที่แปด วัดพระธรรมกายนอร์เวย์ อันดับที่เก้า วัดพุทธนอร์ทไลน์เลเวตเฟรน อันดับที่สิบ วัดพระธรรมกายปาล์มบีชค่ะ คุณผู้ชมคะ และในช่วงนี้ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจกันสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เนื่องในวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สี่ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยยอดสวด เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านจบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญร่วมจัดพิมพ์หนังสือในวาระครบรอบ ห้าสิบห้า ปีวัดพระธรรมกาย ซึ่งส่งรายชื่อร่วมบุญได้ที่ห้องขันติ หรือติดต่อผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัด โดยหมดเขตส่งชื่อจารึกในวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ ขอเชิญท่านชายสมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ธรรมทายาท บูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยจะอบรมระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม แปด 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 หก เจ็ด ค่ะ ขอเชิญสมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ ห้าสิบสอง โดยภาคฤดูร้อนจะอบรมระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนภาคฤดูฝนจะอบรมระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า และ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด สี่ ค่ะ ขอเชิญน้องๆนักเรียนชายสมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ห้าพัน รูป ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะอบรมระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ขอเชิญเยาวชนชายอายุระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบสาม ปี สมัครเข้าร่วมโครงการหน่อแก้วเปรียญธรรมรุ่นที่ สิบสาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ณ ค่ายจองแชมป์ หมู่กุฏิสามเณรเปรียญธรรม วัดพระธรรมกาย สมัครและสัมภาษณ์ออนไลน์ได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สอง แปด แปด หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า สาม สอง แปด ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้าย BoonNews วันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า สุขโขปัญญาปฏิลาโภ มีปัญญาพาให้มีสุขค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันวีราพรชมเชยและทีมข่าว BoonNews ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ